ความจริงแล้วลุคไม่ไม่น่าจะมาจำกัดคำนิยามของแรปได้ครับเพราะว่าแรปเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวครับแรปมันเป็นการแสดงออกมาที่เป็นตัวเรามากที่สุดมากกว่า คุณเป็นคุณเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแรปของคุณก็จะเป็นแบบนั้น
Alrighty, alrighty, alrighty. ครับผม
อ่าชื่อไอครับ เอ เค เอ ไอ เอส ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง ฮะ ใช้ได้ใช้ได้
คล้ายๆนะครับ
เฮ้ยไม่มีไม่มี มันยัด
ผมชื่อทิติวัฒน์เกษตรเวทินครับ เอ เค เอ ไอ เอส ครับ หลายคนก็จะมองว่าผมแบบเหมือนอาจจะไปถ่ายแบบหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มองเราเป็น Rapper
ต้องมาอ้างเรื่องแรปที่พวกมึงเรียนไม่จบ เพราะมึงมันไม่มีตรรกะอยู่ที่ใครอยากแรปมันก็แรปได้หมดมันเลยเป็นเหตุผลที่มีแต่เพลงขยะ
ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยมัน ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้คนแบบ อาจจะไม่ได้จำเราเป็น Rapper ความจริงแล้วลุคไม่ไม่น่าจะมาจำกัดคำนิยามของแรปได้ครับเพราะว่าแรปเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวครับแรปมันเป็นการแสดงออกมาที่เป็นตัวเรามากที่สุดมากกว่า คุณเป็นคุณเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแรปของคุณก็จะเป็นแบบนั้น
โย่ เริ่มเขียนรามตั้งแต่มสองเหมือนเด็กหลงทางอยากจะลองของถึงแม้โชคลาภจะสวนทางแต่กูไม่ปล่อยวางแม้จะผ่านมากี่พศดูแล้วไม่ฉลาดในขณะที่กูบ่นพึมพำอยู่กับคำในกระดาษนำสละรวมกันเป็นแสลงไม่สะอาดเพื่อกูบอกไม่ฟังกูจะฟังเพลงตลาดแล้วก็ช่างมึงเพราะว่าสิ่งที่กูทำกูแค่นั่งลงแล้วเปิดสมุดรามกูไปอีกหน้าหนึ่งกูทำต่อขณะที่ใครเลือกจะนั่งปลงไม่โชคชะตากูอยากตายไปข้างหนึ่งและกูจะไปต่อใจฝ่อมึงหลบไปก่อนจะสดจะจดกูได้หมดจะบอกให้ไม่สนใครบอกกูบอกเขาไปก่อนเขาแค่ได้ทำสิ่งที่ใจกูบอกใช่มุ่งสู่เป้าหมายถึงแม้จะไม่ชินทางไม่สนทางคอนกรีตหรือจะเป็นหินดินดานแล้วกูจะไปต่อถึงแม้จะหมอบดินคันกูทำเพลง Hip-Hop เพื่อสนองจิตวิญญาณกูพูดเรื่องจริงให้มึงคิดมโนภาพแม่กูเกิดชลบุรีพ่อกูเกิดโคราชกูเกิดเชียงใหม่กูรู้มึงฟังแล้วงงมากจะบอกให้กูถอดใจบอกตรงๆว่าคงยากกูทำมูลค่าของแรปไม่กล้าจะแซบกูได้หมดจะโอจะแรปดูกูไปวางท่ามาแอคให้ดูก็รู้เหมือนสุนทรภู่กับชาติมันแลบและพี่มาเข้ารอบให้น้องๆรอดูทุกคนยืนอึ้งกูคือหนึ่งในตองอูจะแรปหรือว่าร้องได้ทั้งสองลองดูถ้าเกิดว่าชอบคำพ้องสร้อยมาคล้องที่คอกู
มีอีกไหม
Show me the money กลับมาอีกครั้งกลับมาฮิตกลับมาคิดสับกันอีกครั้งคิดคำออกจากหัวยังพังพูรีบทำแนะนำว่าอย่ามัวแต่นั่งดูนี่เป็นเหมือนโอกาสครั้งที่สองใครเจ๋งจริงไม่เจ๋งจริงเดี๋ยวมาวัดกันที่ของน่าเสียดายที่บางคนบอกไม่ว่างอาติดงานติดที่เรียนติดที่เพื่อนติดที่พ้องอ๋อถ้าที่เขาหวังแล้วปล่อยให้ฝันมันเลือนลางก็เป็นแค่พวกหลงทางไม่มีทิศอ่ะแต่ท่านใดไม่ใช่ก็ออกมาแรปไม่ใช่แสดงในพื้นที่ที่สามารถแสดงวิธีคิดความขี้เกียจใครบอกไม่มีพิษมันกัดกินตัวนายทีละนิดขออย่ามัวแต่ผัดวันมี skill ก็หัดมันแล้วทำเป้าหมายในชีวิตนายก็ลองคิดเดลองคิดเดโอกาสมันมีก็ควรลองหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วมองทวนให้ดีว่าตอนนี้นายพร้อมจะดวลกลอนใครมีเพื่อนมีฝูงก็ลองชวนอย่าประมาททุกช่วงกระบวนตอนฝึก skill ไว้ช่ำชองด้วยให้รู้ว่าถ้วยแชมป์คือใครที่ควรครองมีคนสองประเภทบนโลกประเภทแรกคือคนที่เชื่อในโชคชะตาเชื่อว่าทุกๆอย่างถูกกำหนดไว้รอวันหนึ่งโอกาสจะมาส่วนประเภทที่สองคือเชื่อในสิ่งที่ทำเชื่อว่าเรากำหนดเองไม่ต้องถามคนเป็นประเภทไหนคำตอบมันบอกไว้อยู่ข้างในบทเพลงอ่ะ
แล้วเราจะอยู่ทีมไหน
FREDDY V ครับ Still Fly
แล้วดูซิว่ามึงจะรักษาคำพูดไหม ไอเอกคือแม่งเก่งแม่งหิวคือมันหิวจริงๆไงเนี่ยมาผมก็นึกว่าเฮ้ยแม่งมาแล้วไอ้พวกสายแบบนะไว้ผมนี่นั่นคือไม่ใช่สไตล์ เราไงเออ
Pretty boy อะไรเงี้ยเหรอ
pretty boy เอ้ยแม่งมาแม่งเล่นพื้นที่มันมองหน้าผมอ่านิดนึงคนดูนิดนิดหน่อยหน่อยมือทุกอย่างแล้วผมชอบคือผมฟังรามแล้วพอรามคือบางคนพอคิดไม่ออกก็มือก็อยู่กันแค่เนี้ยแต่มันอ่ะกูนี่พลิกแผงคิดแทนอู้ยมึงคำมือโอ้โหมึง
อืม เออ
นะ
performance ไงเออ
ใช่มันมันไปกันได้ทั้งมือเสียงไม่ตกไม่แผ่วเหมือนเดิมหันไปทุกคนพยัก ก็ต้องให้มัน